ไป โอเคเริ่มมาเดี๋ยวให้เล่า
พร้อมฮะ ครับผม พร้อมไหมครับ
ให้เล่าบรรยากาศการถ่ายทำ นิดนึงในการแบบร่วมงานกับคุณโชตะ
ครับ ครับผมก็ อย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่นะครับว่าอย่างที่ผมบอกว่าพอผมเครื่องลงที่ ญี่ปุ่นเราก็ตรงจากสนามบินเนี่ยเข้าไปที่กองถ่ายทำเลย นะครับก็คือเปลี่ยนชุดกันตรงนั้นเลยแล้วก็เข้าไปถ่ายทำเลยครับก็ เป็นประสบการณ์ที่แปลกแปลกใหม่ดีครับปกติเวลาเราจะถ่ายทำมันต้องมีการเตรียม ตัวก่อนพอไปถึงนู่นเลยอ่ะ ได้ลองแบบทำงานเลยอะไรเงี้ยครับก็เจอโซตะครั้งแรกที่หน้ากองถ่ายเลยแล้วก็ลองเวิร์กช็อปกันครับลองเวิร์กช็อปกันลองคุยกันดูอะไรครับแล้วพอ เข้าซีนก็เล่นกันเลย ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับเป็นประสบการณ์ใหม่ๆได้ลองอะไรใหม่ๆดูครับแต่พอหลังจากคืนจริงแล้วคิวถ่ายเรามีประมาณ2-3วันครับก็พอผ่านวันแรกไปก็ ไปกินข้าวไปพูดคุยกันมากให้มากขึ้นให้สนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยพอวันรุ่งขึ้นมาก็ยิ่ง flow กันมากขึ้นด้วยเพราะว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยยิ่งเป็นซีนอารมณ์ยิ่งเป็นซีนใหญ่ๆก็ต้องเขาเรียกว่ารู้จักกันให้มากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
แล้วปกติคือมาร์คชอบประเทศญี่ปุ่น ชอบไปเที่ยว
ใช่จริงๆผมชอบประเทศญี่ปุ่นมากๆครับก็คือพอมีโอกาสได้ไปเที่ยวชอบทั้งอาหารชอบทั้งสไตล์ชอบทั้งบรรยากาศบ้านเมือง vibe ต่างๆเลยครับรู้สึกว่าเป็นประเทศที่ดีมากๆและอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือประเทศเขาสะอาดครับ สะอาดแล้วก็เรื่องการคมนาคมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันถึงกับทุกๆอย่างเป็นประเทศ ที่พัฒนาแล้วครับชอบมากครับ ครับผม ครับ
เดี๋ยวอัปเดตผลงานนิดนึงเป็นไงบ้างไปขึ้นคอนเสิร์ตที่พร้อมมา
ครับก็ ผลงาน <laughs> ไป ขึ้นคอนเสิร์ตที่เพาะมาเมื่อวานครับก็สนุกสนุกดีครับ ได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยได้ เต้นเพลงใหม่ๆได้เจอ vibe ใหม่ๆแล้วก็ยินดีกับพี่พอมากๆด้วยเหมือนกันที่เมื่อวานนะครับคอนเสิร์ตจบไปได้อย่างราบรื่นสวยงามมากๆครับ happy ending มากๆก็ happy birthday ย้อนหลังอีกสักทีหนึ่ง นะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจอย่างที่ผมบอกไปตอนที่ให้เค้กให้อวยพรไปว่าก็ขอให้มีความสุขมากแล้วก็ขอให้ได้ทำงานด้วยกันบ่อยๆมากขึ้น ครับก็ยินดีกับพี่พร้อมเลยครับ
แล้วเรามีแบบเซอร์ไพรส์ให้ของขวัญ
จริงๆให้เป็นเค้กครับให้เป็นเค้กแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นความรู้สึกดีๆที่ให้เป็นกำลังใจที่ให้ครับ อยากจะให้เขาแบบว่ามีกำลังใจในการทำงานอะไรเงี้ยเพราะว่าอยู่ข้างๆเขาตลอดก็จะเห็นว่าแบบเขาเหนื่อยในการทำงานมีความเครียดทั้งเรียนด้วยทั้งทำงานด้วยอะไรเงี้ยครับก็จะอยู่ข้างๆเขาให้กำลังใจเสมอครับ
ความพิเศษของเค้กยังไงทำไมถึงความพิเศษมันมีความพิเศษของเค้กอยู่ไหนเล่าสิยัง
ขยี้เก่งเลย
มีกิมมิกอะไรพิเศษไหมในเค้กอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับอ๋อครับก็จริงๆเค้กอันนั้นก็ทำกับมือฮะ ก็คือหมายถึงว่าเริ่มทำตั้งแต่ผสมแป้ง ตีหน้าเค้กทำทุกอย่างครับใช่ครับก็
ใส่ใจลงไปด้วยหรือเปล่า
ก็อยาก จะให้เขาได้ <laughs> ขยี้เก่ง ก็อยากจะให้เขาได้ของที่เราตั้งใจอยากจะทำให้รู้สึกว่ามันพิเศษเพราะว่าอาจจะมีแค่มันมีแค่ชิ้นเดียว ที่อยากจะทำให้อะไรเงี้ยแล้วก็พวกเรื่องลายเค้กต่างๆก็เอามาจากที่พี่พร้อมเขาวาดเอาไว้ วาดพวกภาพวาดอะไรไว้อะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นสิ่งที่พี่เขาชอบด้วยเพราะเขา create ขึ้นมา เราก็เลยเอาลายตรงนั้นลงใส่ในเค้กด้วยเหมือนกันครับ
แล้วตอนที่ให้ปฏิกิริยาเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนที่ให้เขาก็เหมือนจะรู้อยู่แล้วมั้งครับ
ไม่เซอร์ไพรส์เลย
คือหมายถึงว่าพี่พร้อมอ่ะเขาถ่ายรูปกันกับทีมงานอยู่ด้านหลัง แล้วผมอ่ะก็คือกับพวกพี่ๆใหญ่แกะเค้กถือเค้กกันตรงนั้นเลยฮะ แล้วก็จุดเทียนจุดอะไรกันตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยคิดว่าเขาน่าจะรู้อยู่แล้วมั้งครับ ใช่ เขาก็ดูแบบว่าดูชอบแล้วตอนท้ายเขาก็เอาเค้กมาป้ายหน้าผม อะไรใช่แกล้งๆกัน
แล้วเค้กอร่อยไหมคะได้ชิมเค้กหรือยัง
อร่อยอยู่แล้วครับเค้กผมเป็นคนทำอร่อยอยู่แล้ว
อร่อยที่เค้กหรืออร่อยที่มาป้ายหน้า
ขยี้เก่ง <laughs> ที่เค้กครับที่เค้กครับที่เค้ก ครับผม
อ่ะแล้วเดี๋ยวมี มันเป็น จะมีคอนเสิร์ตของเฟรม
ครับ
เราจะไปเป็น guest ด้วย
ใช่ครับ
จะมีแบบ เซอร์ไพรส์อะไร เอาแค่พูดได้
ก็ เอาเป็นว่าน่าจะไปม่วนจอยกันในคอนเสิร์ตครับเพราะว่า ผมก็เห็นที่พี่เปรมซ้อมมาเหมือนกันผมพี่กวางถ่ายเบื้องหลังมาให้ดูครับ เพราะว่าแบบเขาซ้อมกันมาเยอะมากๆแล้วผมเห็น list เพลงแต่ละอันที่ผมต้องเข้าไปม่วนจอยด้วยเนี่ยสนุกแน่นอนอยากให้ทุกคนไป ติดตามกันเยอะนะครับในคอนเสิร์ตม่วนจอยแน่นอนครับ
แต่ก็เริ่มซ้อมแล้ว
เริ่มแล้วฮะเริ่มแล้วครับเป็นอะไรที่ มันคงจะแหวกแนวสำหรับผมด้วยเพราะว่าหลายหลายเพลงผมไม่เคยฟังมาก่อนนะมาฟังเพราะว่ามาขึ้นคอนเสิร์ตนี้เลย ทุกคนน่าจะสนุกครับ ได้ครับ
อ่ะแล้วเห็นล่าสุดมีไปรวมตัวกันบังเอิญรักในรอบกี่ปี
ก็หลายหลายหลายพี่จริงๆคือเรามีการเจอกันตลอดครับกับพี่ๆน้องๆในบังเอิญรัก ครับก็มีการวนๆมาเจอกันตลอดแต่ว่าอาจจะไม่ครบทีมครับ ก็วันนั้นที่ไปกินด้วยกันก็เป็นแก๊งเดือนมีนาคมนะ ที่จะแบบว่า รวมตัวทาน ข้าวกัน ใช่ครับก็มีการพูดคุยกันสนุกสนานเฮฮาครับยังคิดถึงกันเหมือนเดิมครับ
จะมีแบบโปรเจกต์อะไรพิเศษอะไร เออมีโปรเจกต์อะไรร่วมกัน
หมายถึงโปรเจกต์พิเศษกับพี่ๆน้องๆอะฮะ ไม่น่ามีหรอกครับ ไม่มีไม่มีครับไม่มี
ไม่น่ามีอะไร
ครับ ใช่
อ่ะแล้วตอนนี้มีภาพยนตร์ของเราที่กำลังจะออก
ครับผมนอกจากตอนนี้ภาพยนตร์เรื่อง DearKitakyushu นะครับที่จะฉายวันนี้เนี่ยก็ยังมีภาพยนตร์เรื่องเทอม3ด้วยนะครับก็น่าจะ on พฤษภานี้ครับ ฝากทุกคนติดตามครับหนังสยองขวัญที่ครบรสทุกรสชาติครับ น่าจะสนุกแน่นอนนะครับแล้วก็คือหนังมันจะแบ่งเป็น part ๆนะครับผมอยู่ part สุดท้ายเลยไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนศาลล่องหนครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างกับหนังสยองขวัญเราแบบ ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างไหมในการ
จริงๆหนังสยองขวัญผมว่าผมก็ผ่านมาพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าหลายเรื่องที่เล่นมาอะไรครับก็จะเป็นแบบแนว horror แนวสยองขวัญ แต่ครั้งนี้เนี่ยมันรู้สึกแตกต่างไปครับเพราะด้วยความที่มันเป็นภาพยนตร์ด้วยแล้วก็ คือผมไม่สามารถพูดช่องของตอนผมได้เดี๋ยวมันจะเฉลย นะฮะก็เลย มันฉีกบทบาทด้วยเหมือนกันครับแล้วก็เป็นอะไรที่ต้องทำการบ้านหนักพอสมควรเหมือนกันได้เจออะไรใหม่ได้ลองอะไรใหม่ๆก็อยากให้ทุกคนติดตามจริงๆครับอยากให้ทุกคนเข้าไปดูผมเชื่อว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอน
อ่ะแล้วจะมีผลงานอื่นๆอีกไหมแบบมีเพลงมีแฟนมีตหรือมีอะไร
ครับ ก็มีผลงานอื่นอีกนะครับก็จะมีซีรีส์ครับปิดกล้องไปสักพักหนึ่งแล้วชื่อเรื่องว่า Homeroom 29 ตัวประกันครับ ทางของ True ครับผมยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นซีรีส์ที่มีพี่น้องมากๆหน้าหลายตาเข้ามาเล่นด้วยกันครับประมาณ40ชีวิตนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเป็นซีรีส์ที่รีเมคมาจากซีรีส์ของญี่ปุ่นด้วยเหมือนกัน นะครับ Homeroom 29 ตัวประกันฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ ผมพูดครบแล้วใช่ไหมพี่ อ๋อมีเรื่องนึงครับ Jack and Joker ครับ ครับปีนี้ได้มีหลายผลงานนะครับก็ฝากติดตามให้ครบนะ Jack and Joker ตอนนี้ก็เริ่มเปิดกล้องกันแล้วฮะ ยังครับยังพูดไม่ได้ครับยังพูดไม่ได้ <laughs> นะครับก็ฝากติดตามครับปีนี้ได้เจอกันแน่นอนครับ Jack Joker ครับ
อ่ะโอเคให้ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ฝากผลงาน
ครับผมก็ฝากภาพยนตร์เรื่อง DearKitakyushu ด้วยนะครับก็ ผมทำเต็มพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับก็ฝากติดตามผลงาน เรื่อง DearKitakyushu ด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรก็มาพิมพ์คอมเมนต์แฮชแท็กกันในโซเชียลได้ครับ รออ่านทุกคนอยู่นะครับผม ขอบคุณมากครับ ครับ